สวัสดีครับ ผมลุง Tian Palao นะฮะวันนี้ลุงนี่นี่นี่ได้หมูมาเมื่อเช้านี่เหตุเกิดเหมือนเมื่อเช้านี่เองเว้ย ลุงไปซื้อหมูปิ้ง หมูปิ้งที่ปากซอยอ่ะสี่ไม้ไม้ละสิบบาทเว้ยข้าวเหนียวสองห่อเว้ย มาเอามาให้หลานลุงสามคนกิน หลานบอกไม่อิ่มว่ะเออลูกผม ลูกลุงก็บอก หนูยังไม่ได้ กินสักเท่าไหร่เลยเออลุงก็เลยเป็นโมโห เลยไปซื้อหมูมานี่เขาจ้างมานี่ หมูมันโลละร้อยบาทอ่ะอันนี้อันนี้มันหกสิบบาท นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรามาทำหมูปิ้ง กัน กินกันเองเลยดีกว่าเอออย่างแรกก็นี่เดี๋ยวเอาอันนี้นี่ มาแล่ก่อนแล่แบบสไตล์แบบหมูปิ้งเลย แล่แบบให้เป็น เป็นแบบชิ้นที่เขา ที่เขาหั่นน่ะเอานี้ ขนาดครึ่งวะเออเนี่ยอันนี้เราจะไปแบบช้าๆไปด้วยกันแบบ บ้านๆอ่ะลุงก็ ไม่ค่อยเคยทำนี่แรกขนาดนี้ เออลอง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 ดูเฮ้ยลองลองดู ว่างๆเออวันหยุดเพื่ออะไรจะดีขึ้นนี่นะชิ้นเออนี่มีไม้เว้ยลองเสียบลองก่อนจริงๆเขาต้องมีมันด้วยนะเออแต่ลุงไม่มีไม่เป็นไรลองลองดู เสียบเออเนี่ย อันนี้ลองลอง test test ดูก่อนว่า เออได้ไหมวะไม้เออเออเออเฮ้ยทำครั้งแรกก็ดีเว้ยเออหั่นไปนี่ลองก่อน อันนี้นะความหนาได้ไหม ถ้ามัน ถ้าเราหั่นแล้วเสร็จแล้วมันเหลือไปเศษเนี่ยเราก็มาร้อยเป็นไม้เนื่องจากเราไม่ได้ทำขายด้วยเราทำกินเองอ่ะเออนี่เห็นไหม นี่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 แล่ไปเรื่อยๆ เออไป เนี่ยเราก็ดูความหนาขนาดเออพอได้อ่ะเพราะเป็น texture หมูปิ้งแต่จริงๆ ที่ทางร้านที่ที่ที่เขาทำขายก็อาจจะหั่นหั่นหั่นแล้วเขาก็มาใส่เป็นหลายๆชิ้น แล้วก็รวมเป็นไม้แล้วก็มีมีมันมีมันมันหมูอ่ะเพื่อจะให้ความชุ่มชื้นของมันไงเออใช่ไหม แต่เราไม่มีไม่เป็นไร เออนี่พอหั่นแล้วเออเฮ้ยเออเนี่ยหกสิบบาทก็เยอะเหมือนกันด้วยว่าเออนี่นี่พักไว้พักไว้พักไว้ก่อนเออ เอาพักไว้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น น้ำหมักเว้ยน้ำหมัก เฮ้ยเนื่อง เราก็เตรียมถ้วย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 มาใบหนึ่งก่อน นี่นี่สามเกลอเว้ยรากกระเทียม ขออภัยรากผักชีกระเทียมพริกไทยเออลุงนี่ยังวันอยู่เลยแหมลิ้นพันกันซะแล้ว นี่นะสามเกลอนะเว้ยรากผักชีกระเทียมพริกไทย เราจะไปช้าๆเลยนะซีอิ๊วขาวเว้ยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว สักหนึ่งช้อนเว้ย อืมใส่ลงไป ไม่ถนัดเอา นี่ประมาณหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวเว้ยเออก็ประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะเออยังไม่ถึงกับหนึ่งช้อนโต๊ะเออเบสของของหมูปิ้งเนี่ยเว้ยมันจะออกแบบ เค็มเค็มหวานหวานนิดนิด จะแต่จะไม่แบบถึงแบบหวานแบบหรือว่าเค็มแบบจ๋าๆรุนแรงเลยนะมันจะต้องเปลี่ยนแบบอยู่รสชาติกลางๆเนื่องจากเราจะไปกินกับหมูปิ้งถ้าเกิดว่าเองทำจนเค็มเกินไป มันก็จะเป็นแบบเป็นหมูหมูเค็มหมูเกลือไปเลยไงเออนี่แล้วก็นี่ ผงปรุงรสเว้ยผงปรุงรสอันนี้ใส่ไปก่อนนะใส่ใส่เพื่อ ทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะเราไม่ใช่แบบมืออาชีพที่ว่าเทเทไปแล้วอีกอย่าง ลุงก็กลัวว่ามันจะไปไปกองอยู่กับหมูที่ไหนที่หนึ่งไงเออนี่ลองทำอย่างนี้ก่อนเออผสมให้เข้าเข้าเข้ากัน แล้วก็นี่เว้ยน้ำมันหอยเว้ยน้ำมันหอยใส่ไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเว้ยเออ นี่ประมาณหนึ่งช้อนนะใส่ลงไป น้ำมันหอยนี่มันจะทำให้มีกลิ่นหอม แล้วก็ หมูเราก็จะนุ่มเว้ยเออนี่ แล้วก็นี่อันนี้ไม่ใช่เหล้าด้วยน้ำตาลเคี่ยวเออนี่น้ำตาลเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลอ้อยน้ำตาลมะพร้าว แล้วแต่เองเลย แล้วก็เอามาเคี่ยวก่อนเพราะถ้าเกิดมาเป็นก้อนก้อนก้อนเงี้ยเองเราต้องมาบดบดบดขยำขยำไงเออถ้าเกิดเราเคี่ยวอย่างนี้แล้วเออมันก็ง่ายขึ้นเว้ยเออดูดิมันก็ง่ายขึ้นปะ เออ อืม นี่ นี่ใส่ประมาณหนึ่งช้อนอ่ะ ใส่ไปประมาณ เอาไหล ช้อนครึ่งอ่ะ อืม ไหล เออเราลองเราลองได้นะเนื่องจากอันนี้เป็น ทานได้นะเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่ใช่แบบเป็นของดิบหรือว่าตกตกปรกด้วยลองก่อน อือหือ ลงว่า เพิ่มไปนิดหน่อยเว้ย นี่ ซีอิ๊วขาวเว้ย ซีอิ๊วขาวอีกช้อนหนึ่งเออนี่ texture ความเค็มเว้ย เสร็จแล้วก็นี่พระเอกของเราเว้ยนมสดเลยเฮ้ยเทลงไปโครมนี่เป็นไง นี่แล้วก็เข้ากันเป็นไงเมื่อกี้นี่เสียงหลานหลานน้อยมาเรียกพ่อใหญ่พ่อใหญ่เออลงนี่ลงเทียมเป็นพ่อใหญ่แล้วนะเว้ยมีหลาน เออนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็เอากล่องอย่างนี้มานี่แล้วก็เอาหมูหมูเราลงมา มาวางมาวาง มาวาง เออนี่ ปึ๊บ เสร็จแล้ว เอา ที่ส่วนน้ำหมักที่เราผสมไว้เนี่ย เทลงไป นี่แล้วก็เทโครมลงไปนี่นี่อันนี้เมื่อกี้ลงใส่นมไปแค่ แค่แค่ครึ่งกระครึ่งกระป๋องนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่อีกแต่ว่าตอนนี้เรามาเค้าก่อนเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยไหมมันจะเข้ากันทั่วหมดเลยไหมแล้วรสชาติมันจะสม่ำเสมอเว้ยเออความจริงลุงนะแต่ว่าความจริง ท่านอื่นมีสูตรยังไงก็แล้วแต่เลยไงเออนี่ นี่ปึ๊บ แต่แล้วก็นี่นี่นี่นมที่เหลือเว้ยเทลงไปนี่โอ้โหนมสดทำกินเองก็นำเลยหมูจัดเต็ม เออ นี่เป็นไง ขยำให้เข้าเนื้อ ปึ๊บ รอแป๊บนะ เมื่อนี่ขยำได้ที่แล้วนะเดี๋ยวพอเดี๋ยวเราต้องหมักอีกหมักแช่ตู้เย็นไว้เออนี่เสร็จแล้วเราก็มาเสียบไม้ตัววะเออเสียบไม้ตามถนัดเองเลยเนี่ย เอาเนี่ยเนี่ยเสียบไป เนี่ยมา เออเนี่ยอันนี้ลุงหั่นชิ้นใหญ่เว้ยเฮ้ยไม่เป็นไรทำกินเองเว้ย อืม นี่ไหม โอ้ย เอามีชิ้นเล็กๆไหม เดี๋ยวมันจะได้ไม้ เดี๋ยวดูนะ ก็นี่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  นี่ทำกินเองเว้ยเออถ้าเกิดว่าทำขายเองก็กะปะนะปรับขนาดเอานี่ไหม นี่ได้แล้วนี่หนึ่งไม้เก็บไว้ก่อน เอ้ยนี่เรียบร้อยแล้วเว้ยเออนี่มันก็ เดี๋ยวลุงจะมาเอามาใส่ใส่กลับไปในภาชนะที่เราใส่น้ำหมักไว้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวลุงจะนับไม้นะหกสิบบาทนะเว้ยเมื่อกี้ลุงซื้อมา หนึ่งไม้อันนี้ลุงเสียบแบบไม่ใช่มืออาชีพเว้ยดูดิงองแงงงองแงงแต่ว่ามันขนาดอาจจะไม่เท่ากัน เออดูดิก็นี่หน่วยเล็กมั่งเออ นี่ใหญ่ก็มีนี่นี่ใหญ่ใหญ่มากเนี่ยสามไม้แล้วนี่นี่นี่ใหญ่ๆสี่ไม้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกเอ้ยสิบหกไม้เออเออนี่หกสิบบาทอันนี้แค่ค่าหมูนะเองก็จะคิดว่าแค่หกสิบบาทมันก็มีค่าเครื่องปรุงอะไร อีกนี่ได้แล้วเนี่ยสมมติว่า ตีซะว่าร้อยค่าเครื่องปรุงตัวเฉลี่ยตัวเฉลี่ยไปเพราะมันใช้ไม่หมดอยู่แล้วอย่างพวกซอสปลาเขียวหรือว่าซีอิ๊วขาวขวดมันก็ใช้ไม่หมดอยู่แล้วไง เออแต่แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้นะใส่มาใน ในกล่องนี่เหมือนเดิมแล้วก็จะมีนี่นี่มีมีช็อตหนึ่งนี่นี่ใส่ถึงสามครั้งเลยนะ ครั้งแรกก็ใส่ไปครึ่งกระป๋องแล้วก็ใส่ลงไปเพิ่มเติมเพื่อให้มีมีน้ำหมักลงมาแล้วก็นี่ครั้งสุดท้ายนี่ปิดจ็อบเลยนี่ปิดจ็อบนี่หมดจริงแล้ว หมดจริง เออ วางไว้ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดฝา กึ๊บเรียบร้อยเสร็จแล้วก็นี่เราก็เอามาแช่ในตู้เย็นเว้ยในอุณหภูมิปกตินะอุณหภูมิปกติไม่ใช่ช่องฟิตนะอันนี้ใบกระพงกะเพราเฮ้ยเออไม่ได้ล้างตู้เย็นเลยแช่ไว้สัก สี่ห้าชั่วโมงแล้วแต่เองเลยถ้าเกิดเองตอนเช้าทำตอนเช้า เองยังไม่ได้ย่างไปย่างตอนเย็นเองก็แช่ไว้ในอุณหภูมิปกตินะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเองไปขายหรือว่าอะไรเงี้ยเองก็ใส่ถังถังน้ำแข็งไว้ด้วยเพื่อจะให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อด้วยเออเดี๋ยวเย็นมาดูผลงานกันเออนี่แช่ตู้ไว้ประมาณสัก หลายชั่วโมงว่ะ นี่เย็นแล้ว เออเสร็จแล้วเราก็ออกมาเตรียมตัวย่าง นี่เรียบร้อยเนี่ยเปิดดูก่อนนี่เป็นไง อ่าเตรียมตัวย่างได้ หาไว้ เสร็จแล้วก็ได้เวลาย่างเว้ยนี่เป็นไง อันนี้แบบสดๆเราไม่ได้ใส่ สีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขี้เถ้าโรยหน่อยเว้ยเออ เดี๋ยวมันจะแรงไป นี่ เรียบร้อย ย่างเองเว้ยไม่ได้แบบทำกินเองไม่ได้ทำย่างขาย เออนี่ <laughs> ไฟแรงหน่อยเว้ย ย่างเองเว้ย นี่เรียบร้อยเว้ยนี่เป็นหมูหมูปิ้งหมูย่างเองเว้ยเออไปซื้อเขาก็ ไม่สะใจเว้ยแต่ว่าลุงพลาดไปอย่างหนึ่งเว้ยลุงไม่มีมันถ้ามีมันมันจะ มันจะแบบมันก็จะชุ่มฉ่ำหน่อยวะเดี๋ยวดูที่นี่นี่นี่จากการที่เราหมักนะเว้ยเออมันก็นุ่มดีวะมันก็นุ่มใช้ได้นะเว้ยเออ ว่าแล้วก็ลองเลยหลังไมค์ เออในช่วงปีใหม่นะเว้ยกลับบ้านกลับช่องนะเว้ย ไปนั่งย่างกินซื้อเขาก็โอ้โหลูกหลานเยอะเว้ยเออหมับให้ ถามว่ารสชาติเป็นไงวะ รสชาติก็เหมือนหมูปิ้งที่เขาขายปากซอยทำมันทั่วไปนี่นะเว้ยแต่ว่ามัน มันมันจะออกแห้งๆหน่อยเนี่ยนะของลุงมันจะออกแห้งๆเนื่องจากลุงไม่มีมันไงแบบแบบเป็นมันหมูอะหั่นใส่ใส่แทรกไประหว่างย่างอะแล้วก็มีมันหมูมันก็จะวิ่งซึมซับเข้ามาในเนื้อเนี่ยใช่ไหมเออนี่ลุงก็เพิ่งรู้ว่าสาเหตุ ที่ทำไมเขาต้องใส่มันหมูลงไปด้วยเออมันเป็นงี้นี่เว้ยเออ แต่ก็ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าการปรุงการหมักมันใกล้เคียงกันเลยให้ และรสชาติก็ดีแต่ว่า กินกับข้าวเหนียวนี่ มันสุดยอดเลยแล้วนี่สำหรับลุงนี่มีมีหลานสามคน มีลูกสองนี่เหมาะเลยนี่ เออนี่แต่ไปซื้อเขาก็ สองสามร้อยลูกลุงก็ยังไม่อิ่มเลยอืม นี่ลองทำกินเองเออในช่วงปีใหม่เองก็ลองไปทำดูเอานี่ไป ขออภัยด้วยนะที่ใส่ถุงมือเนื่องจากลุงเป็นช่างสีด้วยมันก็จะมีสีติดอยู่กับมือเลยมันไม่สวยงามก็ลุงลุงก็เลยใส่ถุงมือคลิปนี้หวังว่าพวกเองจะชอบด้วย คลิปนี้ลุงไปก่อนเว้ย ผมลุง Tian Palao ครับสวัสดีครับ หมับก็ให้หลังไม้ชิ้นใหญ่ๆไปเลยทำเองเว้ย อืม